กราบสวัสดี FC ชาวช่องทุกท่านนะฮะวันนี้เรานำทุกท่านยังอยู่รถทริปของกรุงเทพมหานคร ตอนนี้เป็นเวลาเย็นแล้วเราต้องรับประทานอาหารเย็นนะฮะเนาะตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะฮะ
โคลิมิเต็ดที่เอ็มสเฟียร์
ศูนย์การค้า M Sphere แล้วก็อยู่ร้านโคลิมิเต็ด
ลิมิเต็ด
ซึ่งเป็นร้าน
ของพี่หมาอัศวูหมูอัศ
หมา
หรือป้าตือ
หมาอาซาวูหรืออะไร
แม่นมีคนบอก
เป็นเซเลบ
เออ
เดี๋ยวไปเปิดในเมนู
เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งมีประวัติหรือเปล่านะฮะ
ขึ้นประวัติด้านข้าง
ซึ่งเป็นร้านอาหารเกี่ยวกับ
ชื่อดัง อาหารไทย
อาหารไทยชื่อดังนะฮะตอนนี้ได้โต๊ะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกันนะฮะ อันนี้เราจะมาดูเมนูกันนะฮะโคลิมิเต็ด
มันก็ไม่ได้แพง
อันนี้เป็น ของหวานตำมังคุดครับ
อ่ะอันพวกเนี้ย ตำพวกเนี้ย
อัน
ตำ
ตำ
นี้เป็น
ข้าวโพดไหม
ข้าวโพดเออ
ยำฮะ
หรือว่าตำผลไม้
ไหนมีไหม
อันนี้เมนูตำ
เอออันนี้ก็น่ากินเนี่ยลิ้นวัวย่าง
เมนูเหมือนแบบอาหารอีสานแบบพรีเมียม
อ๋อเหรอ ดี
กุ้งอบวุ้นเส้น แบบ
ตำถาดไหมตำถาดเหรอ
ต่าง
ฮะ
ๆบะหมี
จะได้ เยอะ
่
ใช่ หมูเด้ง
อาหารจานเดียว
ๆหม้อไฟหนึ่งเนาะ
ผัดไทย
เออเอาหม้อไฟมาหนึ่งเนาะ
มีปลา
อันนี้ได้ไหม
appetizer
ข้ามเนื้อไปก่อนเนาะ
เออ
เพราะตอนนี้จิ้นหัวเต็มต้อง
ตำ ต่างๆ เมนูยำเมนูย่าง
เออ
โค้กนี่ไง
หม้อไฟ
ผัดไทยก็น่ากินนะ
อาหารจานเดียวก็มีนะฮะ
เออผัดไทยก็ไม่แพงนะ เอาผัดไทยมาหนึ่งได้ไหม
ผัดไทยหนึ่งได้
ข้าวผัดกระเทียม
เออ
ยำหรือตำส้ม
กับข้าว
ฮะ
ตำนี่ไหม
เออตำถาดก็ได้นะ
ตำไก่ย่างนี่ไหม
ขนมถังแตกอันนี้ของหวานนะ
เออกินเท่าไหร่อ่ะกี่บาท เออได้อยู่
เกล็ดหิมะ
เออแล้วตำข้าวโพดหนึ่งเนาะ
ต่างๆ
กินตำส้มเราแฮม
เครื่องดื่ม ตอนนี้สุรชาติเล็งไว้แล้วหลายเมนูแต่พอสุรชาติเคยมา
แต่อันเนี้ยก็อร่อยแต่แพงอ่ะหรือไม่เอายังไม่เอา
อะไร
ต้ม890อ่ะแพง
หรือว่าเป็นแบบ อันนี้ไหมแบบเนี้ย
หรือว่าต้มยังไม่เอา
ตำ
อาซีเลย
ตำไก่ย่างใช่ ตำไทยไหม ปูปลาร้า
ปูปลาร้า
ปลาร้าเอาปูปลาร้าก็ได้ ปูปลาร้า
บูปลา
ไว้
ปกติเผ็ดเยอะไหมครับ
ปานกลางได้ไหม
อ๋อเอา5 เม็ดละกันครับ แล้วเอาอันนี้ครับ ได้
ค่ะ
แล้วก็กุ้งแม่น้ำผัด พริกขี้หนูกระเทียม แล้วก็ผัดไทยสั่ง
ยังเอาข้าวโพดหนึ่งข้าวโพดไทยหนึ่ง
ตำข้าวโพดตำไทย
ตำข้าวโพดหนึ่ง
แล้วก็
ผัดไทย
ผัดไทยกุ้งแม่น้ำเหรอ
หมายเลข 10
ผัดไทยกุ้งแม่น้ำไหม
เต้าหู้กรอบ
แล้วก็เป็นข้าว
หนึ่งจานข้าวสวย
เป็นจาน ข้าวเป็นจาน
ก็
เออเอาทั้งสองจานไหม
เอาสองก็ได้ เอาข้าวเปล่าสองจาน ก็น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเออ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำแข็งห้า สามขวด
อ่า และตอนนี้นะฮะเมนูมาเสิร์ฟแล้วที่เราสั่งไปเมื่อกี้มีอะไรบ้างก็คือผัดไทยกุ้
กุ้งแม่น้ำถูกต้อง
งแม่น้ำอยุธยาหรือเปล่าหรือว่าแมคโคร
เออ น่าจะแมคโคร
แม่น้ำน่าน
อ่า
เอ อ
ดูกุ้งก็คือเป็นแบบ
ช่ำๆเออ
ฉ่ำเนื้อกุ้ง มันกุ้ง
ถูก
แบบฉ่ำ
และผัดไทย
อาจจะ สีอาจจะยังไม่แห้มนิดนึง
<laughs>
ยังไม่ค่อยสวย
แฮมแปลว่า
มันอาจจะต้องมีมันแบบ
เออให้เดือดบดบดเออ
แล้วอันนี้ก็คือ
ทอดเผาก็
ตำ
ข้าวโพดเออ
ข้าวโพด
ปลาร้าไหม
อันนี้ตำไทย
ตำไทยและอันนี้เป็น
ส้มตำไก่ย่าง
ส้มตำไก่ย่างที่เป็นปูปลาร้าเสิร์ฟมาน่าจะเป็นข้าวเหนียว
ปูปลาร้าเออ อ่ากขหก
แล้วก็แบบมีการดีไซน์ในการแบบ
เออมีจิ้มมีอะไร
ใช้ใบตองห่อมีวัฒนธรรมในการจัดแต่งอันนี้เป็น
ทีเด็ดเป็นหม้อไฟหม่าล่า
หม้อไฟหม่าล่ามีเสริมโซเดียมจากมาม่า
เออ ถูกต้องเออน่าจะแซ่บอยู่
อ่าก็คือมีมาม่าก็รู้สึกอยากกินขึ้น
ถูกเออ
มาอีกนิดนึงนะฮะ
ต้องชิมหม้อไฟเลยไหม
อ่าแล้วให้เดี๋ยวตักให้ลองชิมเอา
เออ
ถ้วยมา อ่าลองชิมดู อ่าน้องต้นโพเอามาไหมเดี๋ยวตักให้
มันเป็นหม่าล่า
ให้ทำแผนก่อนก็ได้
เออพ่อแพมเอาลูกชิ้นหรือเอาเนื้อ
อืม มันเป็นน้ำตก บวกหม่าล่า
โอ้อร่อยไหม
เหมือนก๋วยเตี๋ยว
คะแนนเต็ม 100ฮะ
ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวที่เราเคยกินสมัยเราเรียนเป็นนสพ
เออ เออ เอออ่ะของเธอ
ลำปาง
ถูกต้อง
หน้ากรุงไทย
กูไทยโอ้ย
อันนี้ไป
อันนี้ของเธอ
มีความเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวต้มยำใช่ไหม
อืม
แต่เส้นนี่ตักเอาเองนะเพราะว่ามันตักยาก
มีความเข้มข้น
อ่ะทงทง
เราขอชิมตำปูปลาร้านะฮะ
อ่า นี่มัน
แล้วก็ ตำไทย
น้องเดีย
อันนี้เป็นผัดไทยนะฮะ
หัวโทตัวสินี้
เออก็
เข้าเส้น
เมนูต่อไปก็คือกุ้งทอดกระเทียม
กุ้งทอดคั่วพริกเกลือก็
มันเผ็ดเนาะ
ค่ะคั่วพริกเกลือ
กะลำมันให้หมดดี
อืม ไก่
ก็คือเป็นกุ้งตัวใหญ่
อืม
มีเนื้อ
มี อุ้ย
ส้มตำยายขันทอง
เนาะมันคือตำนาน
ตอนนี้เรารับประทานอาหารจนเกลี้ยงหมดแล้ว เมนูก็คือ
ครับขอบคุณครับ
เหลือแต่ซากอารยธรรมที่กินไม่ได้นะฮะ ก็คือ
อ่า
ตอนนี้สิริรวมมูลค่าความเสียหายอยู่ที่
เลขที่ออก2371
2371 ถ้าเรามา 5 ท่าน ตก 474 บาทนะฮะ
ถูกต้อง
ไม่ถึง 500 เพราะฉะนั้นแบงค์ม่วง
มีทอน
มีทอนนิดหน่อย
แต่แวดคืออะไรไม่ได้สั่ง
<laughs> มี VAT และ service charge
ช้าสิเออ แต่เราไม่ได้สั่งแวดนะ
service charge 10% VAT 7% เพิ่มเติมขึ้นมา
ถูกต้องก็มันอยู่ในห้างเนาะค่าเช่ามันก็แพงไงมันก็ต้อง
ขึ้นชื่อว่า M Sphere
เอ อ
ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่รับ
Miss World
Miss World โอปอมาถึงตรงนี
แต
อื้ม่ มันก็ต้องสมถาก็
สมถาในการมารับประทานเพราะว่า
เออ
เราก็จะต้องเลือกรับประทานอาหารตรงนี้
เออ
เพราะว่าเรามีภารกิจต่อจากนี้
ถูกต้องเออ
นะฮะที่แบบว่าจะต้องรีบไปนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องไปติดตามว่าภารกิจของเราคืออะไรนะฮะ
เออ เออ
สำหรับ EP นี้ก็พาทุกท่านมารู้จักร้านอาหารที่อยู่ในห้าง
เออ
ที่เป็นห้างแบบลักช
เอู อ
ของกรุงเทพมหานคร
feel เหมือนไหน กระสุนแก้วไหมหรือไม่ใช่
น่าจะไม่ใช่ feel เหมือน
แอร์พอร์ต
feel เหมือนอยู่ใน สนามบิน
อ่า
rate ประมาณนั้น
ถูกต้องเออ
ขนลุกนิดหน่อยแต่ก็อิ่มท้องได
<laughs> เออ้แล้วก็ได้พักแข้งพักขาก็โอเคละเออ
ก็ถือว่าเป็นการได้มาพักผ่อนนะฮะเนาะ
เออ
ได้มานั่งจากการที่เราไป
เออ
ออกทริป
ถูกต้อง
ทั้งวันนะฮะเนาะ
แล้วก็เดินทางค่อนข้างเยอะมันก็เหนื่อยเออ
ก็คือโคลิมิเต็ดนะฮะเนาะเป็นร้านของเซเลบ
เออ เออ
ชื่อว่า
ชื่อดัง
หมูอาซาว่า
น่าจะนะคุณ
ใช่ เพราะว่ามีการหาข้อมูลมาแล้ว
อ้าวเรา search มาแล้วใช่ไหมโอเค
ก็คือพี่หมูอาซาว่าหมาอาซาวูแสดงว่าเราก็น่าจะเป็นการหอมห้าง
หอมห้างหนึ่ง
ในการตัดชุด
ถูกต้อง
ของ มาริยาภูลเลิศล่า
แดงไหนนิ้งโสพิดา
โสวิดา แล้วก็แนทอันนี้พร
เดี๋ยว เออ
เป็นการหอมห้างชวาลอฟสกี้
ถูกต้องน่าจะได้หนึ่งเม็ด
ที่จะ ต้องเอามาปักชุดกว่าจะได้ชุด
เออ เออ
พี่หมูบอกว่าสามารถซื้อทาวน์เฮาส์ได้
เออถูกต้อง
ในชุดราตรีแม่นิง
ถูกต้องเออ
นะฮะก็คือมีความแบบว่า unique ความเก๋นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่แวะเวียนมาเอ็มสเฟียร์นะฮะ
เออ เออ
ก็มาชิมได้ในเมนูต่างๆเป็นอาหารไทยนะฮะแล้วก็ถูกปากคนไทยมีชาวต่างชาติมาเยอะแยะมากมายสำหรับ
โอเค เออโอเค
EP นี้ก็พาทุกท่านมารู้จักร้านใหม่ๆนะใน EP ต่อไปต้องติดตามว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ได้อีกหนึ่ง EP
อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ